เคยทำข้อสอบไม่ทันกันไหมคะ ไม่ว่าจะเคยหรือไม่เคยนะคะ ลองจินตนาการด้วยกันตอนนี้เลยก็ได้ค่ะว่า ถ้าเราทำข้อสอบไม่ทัน แล้วเราเดินออกจากห้องสอบ บอกกับเพื่อนว่า เฮ้ย แกฉันทำข้อสอบไม่ทันอะเหลือครึ่งหนึ่งไม่ได้เขียนเลย และมีการตอบสนองจากเพื่อนสองแบบ แบบที่หนึ่ง จริงๆแก เฮ้ย ใครๆก็ก็ทำทัน อย่างนี้ก็ซวยดิ ทำไมไม่เขียนมั่วๆไปอ่ะ กับแบบที่สองค่ะ เฮ้ยแก จริงดิ ไม่น่า เห็นหน้าเครียดๆ เซ็งเลยดิ เสียใจด้วยนะ เป็นคุณ คุณอยากได้การตอบสนองแบบไหนคะ แล้วแต่ค่ะ บางคนอาจจะตอบข้อหนึ่งข้อสองไม่มีปัญหา แล้วมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องด้วย แต่ความแตกต่างของสองคำตอบนี้ก็คืออันที่หนึ่ง มันไม่ได้มี empathy มันไม่ได้มีความเข้าอกเข้าใจในคนที่ทำข้อสอบไม่ทัน กับอันที่สอง คือมันเต็มไปด้วย empathy คือเข้าใจหัวอกคนที่ทำข้อสอบไม่ทัน สวัสดีค่ะ ดิฉัน Dujdao Vadhanapakorn นะคะ ดิฉันมี background เป็นนักจิตบำบัดด้วยศิลปะการเคลื่อนไหว เป็นคนที่ตอนเด็กๆ ไม่มี empathy ไม่เคยใช้ empathy แล้วก็ไม่ได้อยากใช้ empathy แต่พอวันหนึ่งชีวิตเติบโตขึ้นได้เจอ empathy ได้ลองใช้ empathy ในการเยียวยาจิตใจคนอื่น สอนให้บุคลากรทางการแพทย์มี empathy เวลาสื่อสาร จนวันหนึ่งมาทำงานองค์กรเล็กจิ๋วที่มี mission อย่างเดียวก็คือผลักดัน empathy เข้าสู่สังคม ผลักเข้าสู่ชีวิตประจำวันของทุกคน ใช่ค่ะ ทุกคนกำลังจะฟังเรื่องของ empathy จากคนที่ไม่เคยมี empathy มาก่อน ตอนเด็กๆค่ะ Dujdao โตมาในสิ่งแวดล้อมที่เราเข้าใจว่าอารมณ์อ่อนไหวคือเรื่องน่าอาย แย่ คนพ่ายแพ้ คนที่ทำอะไรไม่ได้ เป็นเรื่องน่ารังเกียจ แย่ ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้กับอะไรที่ทำไม่ได้ เข้าใจว่าถ้าอยากอยู่กับโลกใบนี้ แล้วไม่มีใครมาทำอะไรกับเรา ต้องทำตัวให้แข็งแกร่ง แข็งแรงเท่านั้น อย่างตอนประถมค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเข้าค่ายลูกเสือ เนตรนารี ถ้าเราเห็นว่าใครเดินช้า ใครทำฐานอะไรไม่ได้ หรือแสดงความอ่อนแอ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้ มองด้วยสายตาดูถูกน้ำเสียงเหยียดหยันได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำไม่ได้ โตมาแบบนั้นค่ะ แล้วก็เอาจริงๆตอนนั้นก็ ไม่ได้แคร์อะไร แน่นอนเพื่อนน้อยค่ะ เพื่อนไม่ได้เยอะมาก แต่เผอิญพอจะมีเพื่อนบ้าง เพราะว่าในกิจกรรมที่ใช้ความแข็งแรง ใช้ความสนุกสนาน Dujdao ยังเป็นเพื่อนกับทุกๆคนได้อยู่ Dujdao เป็นคนแบบนี้เรื่อยมาจนถึงมหาวิทยาลัย ครั้งหนึ่งตอนที่อยู่ชมรมศิลปะการแสดงที่ธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะ ตอนนั้นเป็นผู้กำกับร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง Dujdao ได้ทำการจบความฝันของนักศึกษาคนหนึ่งที่อยากจะเรียนรู้เรื่องศิลปะการแสดง พวกเขามาสมัครเป็นนักแสดง แล้วเราเป็นผู้กำกับ เราก็เลยให้ feedback แบบที่ไม่ได้รักษาหัวจิตหัวใจของเขา เขาผิดหวังเขาเสียใจ เขาไม่เล่นละครเวทีอีกเลย เอาจริงๆวันนี้นึกย้อนกลับไปก็ยังเสียใจอยู่ อยากจะขอโทษแต่ก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่เอาจริงๆไหมคะ วันนั้น ดาวไม่รู้สึกอะไร ดาวเข้าใจว่าการเป็นผู้กำกับฉันใหญ่พอฉันพูดได้ ยังไงก็ได้ด้วย แล้ววันหนึ่งค่ะ น่าจะเป็น turning point หนึ่งของชีวิตเหมือนกัน วันนั้นพ่อของดาวเข้าโรงพยาบาล และนั่นเป็นการเข้าโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายของเขา แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย วิศวกรผู้เก่งกาจเขาเป็นเหมือนปราชญ์ของบ้านเขาเป็นฮีโร่ในดวงใจของลูกสาวคนนี้ เขานั่งอยู่บนเตียงผู้ป่วย Dujdao นั่งเฝ้าไข้อยู่ตอนกลางวันอยู่กันสองคน นึกย้อนกลับไปการที่วิศวกรเขาไม่ได้อยู่ในยูนิฟอร์มที่ทำงาน เขาต้องอยู่ในชุดคนไข้ แล้วก็บริหารจัดการอะไรไม่ได้เลย นั่งอยู่กับลูกสาวก็น่าจะยากสำหรับเขาแล้ว สักพักแพทย์เข้ามาค่ะ ใส่เสื้อกาว เดินเข้ามาราวคนไข้ตามปกติ สิ่งที่ Dujdao เห็นก็คือแพทย์ยืนสูงค้ำหัวมองกดลงมาที่คุณพ่อ ไม่ใช่แค่สายตาที่มองกด แต่น้ำเสียง ท่าทาง ท่าที พูดด้วยน้ำเสียงสั่งสอนบอกคุณ ทำไมคุณถึงปล่อยให้อวัยวะส่วนนี้มันเป็นแบบนี้ คุณรู้ใช่ไหมว่ามันแปลว่าอะไร มันกลู่กลับคืนมาไม่ได้ มันไม่โอเคใดๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่งสอนแล้วก็กดเรากับพ่อเราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เราอยู่ตรงนั้นเราเห็นสีหน้าของพ่อรู้สึกยากเหมือนกันที่จะรับสารเหล่านี้เข้ามา และสิ่งที่เขาทำกลับไปใช่ค่ะ เขาจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยจัดการกลับไปด้วยการประชดประชันน้อยอกน้อยใจ Dujdao เห็นหมอพ่อ หมอพ่ออยู่แบบนี้ รู้สึก ว่ามีความคิด pop up ขึ้นมาว่าพ่อไม่น่าจะถูกพูดด้วยแบบนี้ พ่อไม่ควรที่จะมีใครมาพูดด้วยแบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นคนคนนี้ไม่ใช่พ่อ Dujdao ก็ไม่ควรจะมีใครถูกใครสักคนพูดแบบนี้ แต่ระหว่างที่มีความคิดแบบนี้ เราเจอสิ่งหนึ่งที่รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตามากก็คือวิธีที่หมอพูดกับพ่อ คือวิธีเดียวกันกับที่ Dujdao พูดกับคนอื่นๆบนโลกใบนี้เวลาที่เราเห็นเขาอ่อนแอ ยอมรับว่าวันนั้นรู้สึกสะท้านนะคะ แต่มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นี่แหละค่ะที่เล่ามาให้เห็นว่า Empathy เราไม่ต้องมีก็ได้ แต่พอเราไม่มีเราอาจจะไปหักหานหัวจิตหัวใจคนรอบๆเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะ Empathy มันคืออาหารใจ มันเป็นอาหารใจที่มันจะให้พลังงานใจของเราเนี่ย มันออกเดินทางจากจุดจากวงที่เราอยู่แป๊บหนึ่ง เดินทางไปอยู่ในใจของคนอื่นบ้าง เราจะได้เข้าไปในอกเข้าไปในใจของเขา เราจะได้เข้าใจหัวจิตหัวใจของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขารู้สึกอะไร เขาต้องการอะไร แล้วเขาเห็นโลกตอนนี้แบบไหน ไม่ใช่เข้าใจจากว่าใจยังอยู่กับฉัน ฉันเข้าใจโลกใบนี้จากจุดที่ฉันอยู่ ทำแบบนี้เราก็จะมีทัศนคติของเราเปื้อนไปหมด ในเรื่องของเขา แต่Dujdaoค่ะก็เรียนรู้ Empathy จากวิธีที่น่าจะ มีอานุภาพค่อนข้างรุนแรงก็คือเรียนรู้ Empathy จากประสบการณ์ตรง นั่นคือวิธีที่ดีสุดในการเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า ความเข้าอกเข้าใจ หลังจากเหตุการณ์คุณพ่อค่ะมีโอกาสไปเรียนเป็นนักจิตบำบัดด้วยศิลปะการเคลื่อนไหว ศาสตร์การจิตบำบัดเนี่ยรองพื้นล่างสุดที่ขาดไม่ได้เลยคือ Empathy คือเราต้องเอาคนตรงหน้าเป็นศูนย์กลางเข้าใจเขาแบบที่เขาเป็น แล้วเราก็เรียนรู้ว่าศาสตร์นี้ยังไม่ต้องมีเทคนิค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่มันหวือหวา แค่พื้นที่ปลอดภัยกับ Empathy เราสามารถที่จะเปิดพื้นที่ที่จะเยียวยาใจของคน ทำให้คนคลี่คลายจิตใจและรู้สึกดีขึ้นได้ และลองจินตนาการค่ะ เด็ก Thai คนนี้ไปเดินอยู่ในดงที่รอบๆ ครูก็เป็นนักจิตบำบัดรุ่นใหญ่ พร้อมจะให้ Empathy ตลอดเวลา เพื่อนก็เป็นคนที่พร้อมจะเป็นนักจิตบำบัด พร้อมจะให้ Empathy ตลอดเวลา แล้ววันหนึ่ง ร่างกาย Dujdao ค่ะ มีบางอย่างผิดปกติต้องได้รับการผ่าตัด มันเป็นการผ่าตัดเล็กค่ะ เข้าเช้าออกเย็นพักฟื้น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์น่าจะหายหมอบอกแบบนั้น Dujdao ก็เข้ารับการผ่าตัดเลยไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่ามันก็กระทบกระเทือนการเรียนนิดหน่อย ทำงานไม่ทัน แล้ววันนั้นจะต้องไปเข้าห้องเรียกว่า supervision ไปบอกเขาว่าทำงานส่งยังไงต้องส่งงาน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เตรียมใจว่า งานมันไม่เสร็จอะเพราะว่ามัวแต่พักฟื้น จะไปบอก supervisor ว่าไม่มีงานส่งงานไม่เสร็จ แล้วก็จินตนาการว่าแม่เจ้าเดี๋ยวฉันจะต้องโดนครูว่าแน่เลย เพราะว่าอยู่ที่เมือง Thai ค่ะ เรามั่นใจว่าเวลาเราไม่มีงานส่งเนี่ยเขาจะโฟกัสว่าเนี่ยผิด ฉันผิด ฉันไม่มีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนแย่ ฉันเป็นคนเหลวไหล เรื่องส่วนตัวอะไรไปจัดการเอาเอง เข้าใจว่ากำลังจะโดนว่าแบบนั้น ก็เข้าไปในห้อง supervision ก็มีอีกสองคนที่เป็นเพื่อนเป็น supervisee เหมือนกัน พอถึงตาดุจดาวดุจดาวสารภาพเลยค่ะโทษทีไม่มีงานศพ บอกไปแบบนี้แล้วรอเลยว่า โดนว่าแน่เลย เปล่า เขายังไม่ได้ว่า แต่เขากลับมาเป็นคำถามค่ะเขาถามว่าแล้วตอนนี้ คุณน่ะเป็นยังไงบ้าง ดาวก็อ๋อ ดาวเป็นยังไงบ้างก็เล่าไปเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็เล่าไปว่าเราไปผ่าตัดมาแต่ผ่าตัดเล็กนะไม่ได้ใหญ่อะไรแป๊บเดียวเราก็พยายามที่จะแบบลดทอนประสบการณ์ของเราสุดฤทธิ์เลยแป๊บเดียวมันไม่น่าจะมีอะไร เขาบอกว่าดุจดาว แล้วคุณพักฟื้นพอหรือยัง ตอนนี้มีใครดูแลคุณอยู่ยังไงใครอยู่ข้างๆแล้วไหวไหม สุดท้ายดุจดาวไม่โดนว่าอย่างที่คิดเอาไว้ มากไปกว่านั้นได้สิ่งที่เรียกว่า emotional support คือการเกื้อหนุนทางจิตใจกลับมาความห่วงหาอาทรหน้าตาเป็นแบบนั้น อะไรคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วมีอีกครั้งหนึ่งจำได้แม่นไปฝึกงานที่โรงพยาบาลจิตเวช วันนั้นเหนื่อย ล้าเพราะว่า มีประจำเดือน เราเป็นผู้หญิงที่โตมาในสังคมที่เชื่อว่าถ้าเราจะไปบอกใครว่าเราทำงานไม่ไหวเพราะว่ามีรอบเดือนน่ะคนก็จะบอกว่าอะไรแก ใครๆเขาก็เป็นอะไรมาอ้างด้วยอะไรเหตุผลแบบนี้ เราก็จะรู้สึกอายๆแต่ว่าระหว่างที่นั่งกินข้าวในโรงอาหาร มีเพื่อนที่เป็นนักศิลปะบำบัดฝึกหัดเดินเข้ามาหาถามดุจดาว ดุจดาว เป็นอะไรหรือเปล่า ดูเหนื่อยๆเฮ้ยเราก็แปลกใจโหเขาเห็นความเหนื่อยล้าของเราเราก็เริ่มรู้สึกถึง empathy ได้ประมาณหนึ่งละ เราก็เขินๆค่ะที่จะบอกว่าหืมที่เหนื่อยเนี่ยเรามีรอบเดือนแต่ก็ก็ไม่รู้จะโกหกทำไมก็เลยบอกไปว่าเออเรา มีรอบเดือนอะ อืมแล้วก็ทำหน้าเหมือนแบบก็ไม่ได้ยอมรับความรู้สึกตัวเอง เพื่อนเราหันกลับมาเดี๋ยวยังจำชื่อเขาได้เลยนะคะมารีหันกลับมา เออมามา ดุจดาว เวลาผู้หญิงมีรอบเดือนเนี่ย มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นข้างในนะ มันเป็นกระบวนการที่มันทำงานหนักมากร่างกายอยู่ทำงานหนักมาก เพราะฉะนั้นมันเหนื่อยมันถูกแล้ว ยอมรับว่าตกใจค่ะ ตกใจกับการตอบสนองอะไรเทือกนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้รับมาก่อน พอเจอแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆมันทำให้เรารู้ว่าหู สิ่งแวดล้อมแบบนี้น่าอยู่จังเลย ไม่ต้อง โดนตอบสนองจากการถูกลดทอนถูกตัดสินถูกตำหนิแต่เป็นการเข้าอก เข้าใจมันเลยรู้สึกว่าเอออะไรแบบเนี้ยน่าอยู่ และนี่เป็นหนึ่งอานุภาพของ Empathy เหมือนกันค่ะเมื่อคุณเข้าอกเข้าใจอีกคนหนึ่งราวกับว่าเป็นคนนั้นอยู่ในรองเท้าของเขาแบบนั้นคุณจะรู้ว่าเขาต้องการการเกื้อหนุนทางใจแบบไหน เขาต้องการ emotional support แบบไหน เพราะไม่ใช่เขาเหนื่อยใจ เขาต้องการการ support ทางจิตใจ แล้วเราก็ไปเชียร์เขาเหมือนเชียร์กีฬาอ่ะสู้ๆนะ เออไม่เอาเย่เย่เย่แบบนั้นมันไม่ใช่ เพราะเขาเหนื่อยใจ เขาต้องการการประคับประคองทางจิตใจ เพราะฉะนั้น empathy มันดีแบบนี้ค่ะ มันทำให้สังคมน่าอยู่ มันทำให้เราเกื้อกูลกันรองรับประคับประคองกันได้ทัน มันมีแต่ความอ่อนโยนลอยอวนอยู่ในมวลอากาศเต็มไปหมด แต่พอพูดแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่ามีแต่ empathy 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 แล้วมันจะดีไปทั้งหมด ไม่ใช่ ทุกอย่างมีจุดสมดุล หลายคนเข้าใจว่าถ้าฉันเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างมากๆเนี่ยยิ่งมากยิ่งดี สิ่งนั้นคืออันตรายนะคะ Empathy มันเป็นทักษะที่ไม่สามารถตั้งอยู่แบบเดี่ยวๆได้ มันสามารถทำอันตรายให้กับคนที่คอยไปให้ Empathy กับผู้อื่นตลอดเวลาได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น Empathy มันมียานลูกอีก สองสาม อย่างค่ะ ที่ควรจะมีร่วมกัน อย่างที่หนึ่ง มันควรจะมี self awareness หรือการตระหนักรู้ในตัวเองร่วมด้วย บางคนค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้เรื่องในตัวเองล้นปริ่มแล้วก็ขยุกขยุยยังจัดการไม่เสร็จ ไม่รู้ตัวเองไม่ได้เท่าทัน แต่พอเห็นคนอื่นปุ๊บก็บอกเฮ้ยเธอดูเครียดนะเล่ามาเลยฉันพร้อมรองรับแบ่งปัน สุดท้ายเรื่องสองเรื่องประดังประเดเข้ามาเรื่องตัวเองก็ล้นถังที่เราแบกไว้ก็ระเบิด และการประคับประคองการประคับประคองคนอื่นก็ไม่สามารถทำได้ดี ถัดมาค่ะ อันที่สอง boundary เราควรที่จะรู้ขอบเขตของเราด้วยว่าเมื่อไหร่ตอนไหนหรือความสามารถเรามีมากแค่ไหนที่จะเข้าอกเข้าใจคนอื่น บางคนไม่รู้ขอบเขตของตัวเองว่าตอนนี้เออฉันยังไม่พร้อมจะเข้าอกเข้าใจคนอื่นเพราะเรื่องของฉันมันมันปริ่มมากหรือจริงๆความสามารถฉันได้แค่ประมาณหนึ่งฉันฟังเรื่องได้เรื่องประมาณหนึ่งพอมันเริ่มลึกเริ่มอะไรอย่างนี้เริ่มเอาไม่อยู่บางคนไม่รู้แล้วก็พยายามฟังไปเรื่อยๆแล้วก็โอบรับขึ้นเรื่อยๆแบบนี้อันตรายแล้วบางทีการรู้ขอบเขตมันจะทำให้เราเห็นขอบเขตของคนอื่นๆที่เราพยายามเข้าใจด้วยบางคนค่ะไม่เห็นขอบเขตของคนอื่นเลยเผลอไม่ได้ส่งใจไปอย่างเดียวส่งทั้งตัวส่งทั้งมุมมองส่งทัศนคติของเราเข้าไปอยู่ในเรื่องของเขาแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองไปพูดว่าเธอน่าจะทำแบบนั้นนะเธอไม่น่าจะเป็นแบบนี้แม่ว่าลูกเรียนอันนี้ดีกว่าพ่อว่าลูกอย่าคบคนนั้นเลยเราว่าเธออย่าทำแบบนั้นเลยเราเอาเราไปครอบเขาหมดเลยเพราะเราก้าวล้ำก้าวล่วงเส้นของเขาเข้าไปเพราะฉะนั้นขอบเขตก็จึงสำคัญเช่นกันค่ะ ว่าเราควรจะอยู่แค่ในจุดของเรา แล้วเราพร้อมไหม พร้อมแค่ไหน ทำได้มากแค่ไหน แล้วมันโอเคนะคะ ที่มีคนวิ่งมาบอกเอ้ย เราอยากได้ใครสักคนแล้วเราบอกว่า เฮ้ย เราต้องไปเรียน ไม่มีเวลา ยังไม่พร้อม เดี๋ยวกลับมาใหม่ ขอโทษด้วยนะ แต่ถ้าเราอยากเป็นคนที่มี Empathy ให้กับผู้อื่นได้อย่างสม่ำเสมอ สิ่งสุดท้ายที่คุณควรทำอย่างประจำสม่ำเสมอเช่นกันก็คือ emotional management การจัดการอารมณ์ตัวเอง ย่อยสลายจัดการให้มันคลี่คลาย หรือจัดการจัดเก็บให้มันเป็นพื้นที่ก่อนที่เราจะกระโจนเข้าไป เข้าอกเข้าใจใคร เพราะฉะนั้น Empathy เป็นสิ่งที่ดี ช่วยให้สังคมนี้น่าอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณกำลังมี Empathy แล้วมันเบียดเบียนตัวเอง เบียดใจตัวเอง หรือมันทำร้ายตัวคุณเองเนี่ย บางทีการบอกคนอื่นก่อนว่ายังไม่พร้อม ทำไม่ไหว หรือพักก่อน แล้วหันตัวเองกลับมา เข้าอกเข้าใจตัวเองตรงนี้ ซ่อมแซมเยียวยาตรงนี้ก่อน มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำได้ ขอบคุณค่ะ